สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่2เนาะค่ะเนาะในวันที่ 28 คลิปแรกลงให้แล้วลาวสตาร์ของดารามาดามเข้าสะหางวดติด แล้วก็เลขเด่นเจ็ดเซียน จับคู่เข่าตรงๆ เข้าไปติดตามชมเด้อค่ะเด้ออ่ะคลิปนี้จะเป็นของฮานอยสายขยันไปฮานอย รูดกันทุกวัน 4 รอบ 4 โมงครึ่ง 5 โมงครึ่ง 6 โมงครึ่ง ทุ่มครึ่งจะเป็นของฮานอย แล้วก็ต่อด้วยลาวสามัคคี 2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มครึ่งเนาะสายขยันลาวสามัคคีกับบ่แพ้กันคือกันอ่ะของเลขมีที่มาลาวสามัคคีของเพิ่นกับเข่า2งวดติดเด้อมันกำลังฮอตพ่อแม่พี่น้องฮานอยก็แตก3ตัวเมื่อวานนี่ของเลขมีที่มาฮานอยแตกเมื่อวานรอบพิเศษ รอบพิเศษเข้าไป 44 นะคะ รอบพิเศษเข้าไป 44 รอบ VIP เข้าไป แตก 3 ตัว 641 1ของเลขมีที่มาเพิ่นให้มา 461 เนาะแต่ 2 ตัวไปนะคะ 2 ตัว 41 ตรงๆ โอ้บ่ตรง เข้าตัวกราฟโอ้ยเว้าคักเนาะมาดามจักละย่านอันบ่ทันเบิ่งคักดีใจน้ำเพิ่นเพราะว่า 3 ตัวโต๊ดแล้วก็ 2 ตัวบน แตกสนั่นแตกสนั่นรอบ VIP ผู้ใดเป็นแฟนคลับ จับตามองไปต่อตามติดบาทนี่ เพราะว่าสายขยันฮานอยนี่เพิ่นรู้กันดี รู้กันดี ว่าของไผเดินจังใดแบบใดมามายับมาลุงป้านาอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่สิบ่ได้กินปลาทูน้ำเพิ่นได้เฮาสิได้ไปก้นปูได้แห่งเลิกเนาะปูเนาะแห่งหนาวเนาะแห่งหนาวแห่งไปเจออันดินนั่นเป็นตมๆซะละเออคันดินพุๆเป็นดินทรายใครอยู่เด้เนาะจกลงไปบัดโอ้ยทั้งเจ็บมือเจ็บหยังซิดกันอยู่มาแมบมาแมบพุ่นเด้เนาะว่าป่านเคยไปแล้วมาดามอุ้ยบ่เคยจังใดมักคือหยังตัวก้นปู เห็นหูปูแล่นใส่มันสั่นต่ำๆย่านหมู่มาเอาก่อนหมายไว้พุ่นแล้วเนาะ <laughs> อ่ะไปต่อบาทนี่ผู้ใดเป็นแฟนคลับของเลขมีที่มาแตกคักแตกแนวเมื่อวานมื้อนี้เพิ่นสิไป3ตัวอยู่บ่ชอบจัดขัดผ่านเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข่าและรุดกราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มาที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ไปต่อตามติดเลขมีที่มาให้มารูด4นอยถึง5นอย7กับ8 2ตัว4หาง 77 78 88 89 ห่วย มาให้น้อยคักแท้บาดนี้ แฮงคักกว่าเก่า สามตัวสามหาง 778 789 887 สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ 78 89 สามตัวเน้นสองหาง 778 789 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาและไปต่อเป็นของเซียนหนุ่มกะบ่น้อยหน้าเด้อ ของเซียนหนุ่มกะบ่น้อยหน้า ตำตาเข้าไปสองรอบเหมือนกัน ไปรอบพิเศษ 44 กับไปรอบ VIP 32 ตรงๆ ตัวเน้นตัวเจาะ ไปแต่ตัวเน้นเบิดต้น โอ้ บ่ต้องกลับ บ่ต้องกลับ ก็สิว่าซั่นเนาะ อ่ะ ไปต่อบาดนี้ ผู้ใดเป็นแฟนคลับของเซียนหนุ่มยับมา เซียนหนุ่มให้มารูด 4 หน่วยถึง 5 หน่วย 2 กับ 1 สองตัวสี่หาง 25 26 15 16 เบิ้ลจะเป็น 22 11 สามตัวสามหาง 215 216 221 สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ 25 15 สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 215 แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของลับนางฟ้า ของลับนางฟ้าได้ไปรอบหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง ไปรอบพิเศษ 44 คือกัน ตัวเบิ้ลอย่าลืมติดไว้แน่เด้อ เห็นบ่ ยามเข้าเบิ้ลเนาะ เฮาบ่ต้องกลับยาก จะได้กลับบ้านเฮา บ่ได้กลับยากพ่อแม่พี่น้อง ตัวเบิ้ล เลขลับนางฟ้าให้มารูด 4 หน่วยถึง 5 หน่วย 3 กับ 4 สองตัวสี่หาง 31 32 41 42 เบิ้ลก็จะเป็น 33 44 สามตัวสามหาง 341 342 334 สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ 32 42 สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 342 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของลับนางฟ้าแล้วไปต่อ เป็นของ ช.เชษชัย ของ ช.เชษชัย หนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อ เข้าไปรอบกาชาด 5775 เข้าตัวเน้นตัวเจาะ แต่เข้าตัวกลับ มื้อนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับตามต่อ ช.เชษชัย หนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อให้มารูด 4 หน่วยถึง 5 หน่วย 8 กับ 0 สองตัวสี่หาง 82 83 02 03 เบิ้ลก็จะเป็น 8800 3 ตัว 3 หาง 0801 โอ้ 802 พ่อแม่พี่น้อง 802 803 880 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 82 02 3 ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 802 แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของซองสุวรรณ ก็ได้ไปรอบสามัคคี 34 ตรงๆ ตัวเน้นตัวเจาะ ซองสุวรรณ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ตามต่อ <coughs> เอา ขอโทษขออภัย ซองสุวรรณให้มารูดลาว รูด 4 หน่วยถึง 5 หน่วย 4 กับ 6 2 ตัว 4 หาง 47 48 67 68 เบิ้ลก็จะเป็น 44 66 3 ตัว 3 หาง 467 468 446 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 48 68 3 ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว 468 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของซองสุวรรณ กราบขอบบุญขอบคุณซองสุวรรณที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ สำหรับ FC ที่โทรมาเมื่อคืนคุณป้าเนาะ ต้องกราบขอโทษขออภัยรับสายบ่ได้ เพราะว่าติดสายเด้อป้าเด้อ เมื่อคืนข้าติดสายอยู่จ้า เลยรับสายบ่ได้ บ่ฮู้ว่าป้าเพิ่นสิโทรมาถามเรื่องหยังเนาะ ในช่วงที่มาดามติดสายอยู่ ก็ต้องได้บ่ได้รับ บัดสิว่าคือบ่รับโทรศัพท์ บ่แม่น คันบ่ติดสายบ่ยากจักเม็ดพ่อแม่พี่น้อง อันเฮามีธุระเว้าเรื่องอื่นอยู่เนาะ ขอโทษขออภัยบ่ได้รับสายเมื่อคืนนี่ เพิ่นโทรมาสามรอบ แต่ว่าคงสิเป็นเรื่องเลขนี่ล่ะเนาะ อ่ะ ขอโทษขออภัย ใครจะตามของล็อกกิ๊กพารวยบ่ผ่านมื้อวาน มื้อนี้มื้อใหม่ไปต่อ ล็อกกิ๊กพารวยคนสวยใจดีให้มา 3 กับ 5 ตัวรูดเนาะ 2 ตัว 4 หาง 36 37 56 57 เบิ้ลก็จะเป็น 33 55 3 ตัว 3 หาง 356 357 335 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 36 57 3 ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 357 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของล็อกกิ๊กพารวยเนาะค่ะเนาะ คันมาดามบ่ได้รับสายกะเขียนข้อความมาได้พ่อแม่พี่น้องค่ะ เพราะว่ามาดามงานหลายหลาย หาลางเทื่อบ่มีเวลานั่งจดนั่งเขียนนั่งทุกอย่างพ่อแม่พี่น้อง หาลางเทื่อบ่มีเวลาสิรับฮอดสายดอก คันบ่ติดสายก็ได้ เพราะว่าห่าลางเทื่อก็เมื่อย ค่ำมาก็อยากนอนโลดเด้ อายุเฮาก็ มันก็บ่แม่นอายุดอก เทิงเฮา ร่างกายเฮาบ่ปานใด เขียนไลน์มาก็ได้ เดี๋ยวมาดามตอบให้ทุกท่านทุกคนละเนาะ ขอโทษขออภัยคันโทรมาบ่ได้รับ เพราะว่าช่วงกลางคืนเป็นช่วงที่อยากพักผ่อนมั่งเนาะ บางทีก็ได้เนาะ อ่ะ กลางเว็นเจ้าก็บ่ว่างนี่ล่ะ บัดสิว่าเนาะ แม่นอยู่พ่อแม่พี่น้อง ช่วงนี้เทิงสิรักษาเจ้าของ เทิงไปเทิงมา เทิงนู่นนี่นั่น อ้าว ใครจะตามของดารามาดามบ่ผ่านมื้อวาน ขอโทษขออภัย มื้อนี้มื้อใหม่ไปต่อ มาดามให้วันนี้รูด 4 นอยถึง 5 นอย 2 กับ 4 2 ตัว 4 หาง 29 20 49 40 เบิ้ลก็จะเป็น 22 44 3 ตัว 3 หาง 249 240 224 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 20 40 3 ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 240 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของดารามาดามมื้อนี้เนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเซียนๆ ทุกท่านที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม กราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ ฮานอย คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ